สวัสดีครับ มื้อนี้มาใส่ตุ่มครับผม มายามตุ่มแล้วบ่มานปานใดครับ ก็เลยมาซื้อไข่เป็ดเขาเจ้าครับโอ้เขาเจ้าเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งครับ งามหลายครับ <laughs> เป็นแบบไข่ นะครับ เบิ่งเป็ดเขาเจ้าครับโอ้ยบักหลาย เขาเจ้าพักอยู่นี่พักอยู่นี่เลยเหรอครับ
จ้า
เออ
เอาซองเหรอคะ
เอาแผงหนึ่ง อืม ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs>